สวัสดีครับช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง มื้อนี้ได้มีโอกาสเนาะครับเนาะมาถ่ายคลิปฝากพี่ฝากน้องเป็น ควายพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็ควายงามเนาะครับเนาะ คอกนานเนาะครับเนาะพี่น้อง ไป ไปเป็นเจ้าของคอกเพิ่นเลยครับ สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ มื้อนี้มาขออนุญาตเนาะครับถ่ายคลิปเผยแพร่ฝากพี่ฝากน้องครับ
<laughs> ครับ ครับ
ควายพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็ควายงามเฮาพร้อมครับ
ครับ
แนะนำตัวเลยครับน้าครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมกับซื้ออันเด้อครับ เด้อ อยู่บ้านหมอครับตำบลเตาไหอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ ผม วันนี้ กับพามาส้มควาย งามแล้วครับ แล้วก็ควายพื้นบ้านครับผม
ครับ
อ่ะยางเลาะเบิ้งครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอสอบถามหน่อยเนาะครับเนาะน้าเนาะ
ครับผม
ครับ อืม น้าอันคิดจั่งใดครับคืออยากเลี้ยงควายพันธุ์พื้นบ้านเฮาควายกับควายงามครับ
อ๋อ ครับ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับ
อืม
พ่อแม่กับพ่อเลี้ยงมาแต่ผมเป็นสมัยเป็นบ่าวเป็นหยังเป็นเด็กน้อยมากครับ
เออ
ก็เลี้ยงมา ก็เกินเท่าซุมื้อนี้แล้วครับ ก็เลยเลี้ยงคือกันครับพอล้อมมันก็น่าว่าซั่นครับ ไปนอกไปหน้าครับบ่พอสิได้ปานใดหรอก
เออ
<laughs> ขึ้นมาเลี้ยงกล้วยคือเก่าครับ
ควายก็มีแต่ตัวงามๆเนาะครับพี่น้อง
ครับผมมีอยู่นี่ครับ
ครับ ควายน้าอันมีทั้งหมดจักตัวครับ
มีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวครับ
อืม
เลี้ยงอยู่ในกับปลูกหญ้าให้กินเนี่ยนะครับกับหญ้าธรรมชาติน้ำครับ
อืมเป็นควายควายงามตัวหนึ่ง
ครับมีควายงามตัวหนึ่งซื้อมาอยู่นั่นครับ แปดหมื่นครับผมแต่ผล
เออเดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งควายพันธุ์
ครับครับ ครับค่อยส้มไป
พื้นบ้านเนาะครับ
พื้นบ้านไปเท่าตัวก็ได้ครับ
น้าอันมีควายแม่จักตัวครับ
ค่อยถือ มีทั้งหมดเจ็ดตัวครับ
ควายแม่เจ็ดตัวควายผู้หั้นประมาณสิบ
ครับ สี่ตัวครับ
สี่ตัว
ครับ
โอ้ครับ
นั่นแหละครับ
มีลูกจักตัวนะครับ
มีลูกอยู่นี่ท้องอยู่นี่ประมาณสามตัวครับ มีท้องมา
ท้องแล้ว
สี่ตัวครับนี่หนึ่งสองสามสี่ สี่ตัวครับท้องไว้เรียบร้อย
นี่ท้องแล้ว
ครับท้องแล้วครับสี่เดือนประมาณสี่เดือนนะครับ
เป็นผสมทับเอาบ่ครับหรือว่า
ท้อง ครับทับเอาครับ
โอ้
นั่นครับพอพันธุ์มันตัวนั้นแหละครับ
มีพ่อพันธุ์ของเราอยู่แล้ว
ครับแม่นครับ พอพันธุ์ตัวนั้นก็ได้สามปีครับ สามปีกว่า
พ่อพันธุ์สามปีอืม
ครับ สามปีหน่อยๆนี่ก็ท้องแล้วครับ
เป็นท้องแล้ว
สองเดือน ครับ ประมาณสองเดือน
ครับ
ครับ อันนั้นท้องแก่แล้วครับประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนครับ ตัวนั้น มีพอพันธุ์ครับ พอพันธุ์
ตัวใหญ่เลย
ครับ
พ่อใหญ่ตันจือลือครับพี่น้อง พ่อบอกว่าถอด
ครับสูงประมาณร้อยสี่สิบขึ้นนี่แหละครับ
อืม ร้อยสี่สิบ
ครับ
ตันจื้อเลยด้วยช่วงนี้บ่อึดแต่หญ้ากินเนาะครับเนาะนะ
ครับเบิดครับปลูกไว้พร้อมกันสองสามไร่ครับน้องมุนก็ได้
เออ
มีหลายพันธุ์เดี๋ยวค่อยค่อยไปย่างไปเบิ่งหญ้าก็ได้ครับผมเลี้ยงหญ้าอย่างเนี้ย
เออ เดี๋ยวจักหน่อยเฮา
ปลูกทรงใดครับผม
หญ้า บ่อึดแต่หญ้ากิน
ครับ
จนพ่อกล้วยเรามัน
เบิ่ง <laughs>
สวงเต็มอยู่จื้อลือเลย
ไทยเลยครับ
ครับผม
โอ้ยพื้นบ้านนี่นะครับ <laughs> แต่นี่ท้องแล้ว
ตัวนี้ก็ท้องแล้วเนาะ
ครับเจ็ดแปดเดือนเนี่ยครับโดยประมาณ ครับว่าต่ำกว่าเจ็ดเดือนนะครับนี่ไกลแล้วใกล้จะออกแล้ว คู่แล้วพี่
เอามึงอีกมุมหนึ่งเนาะ
ครับ
ว่างมันอาจจะอยู่ในโฮมเนี่ยเอา
ครับ
มาอยู่ข้างนอกๆเนี่ย
ครับ
อันนี้นะครับ เออ
พื้นบ้าน
น้ำลาย
อันนี้กันแม่นางน้อยครับ <laughs> นี่เถือกน้อย <laughs> แม่ท้องนี่ สีเหลืองท้องบ่เศร้าจะเกิดแต่หน่อยสีเหลืองสีเลยครับงามสีเลย ครับมา
ขอถามหน้าหน้าอันนะครับ
ครับ ครับ
อันหน้าอันนี่เลี้ยงควาย เลี้ยงควายนี่เป็นยึดเป็นอาชีพหลักเลยบ่ครับหรือว่าเป็นอาชีพเสริม
แม่นครับ แม่นครับเป็นอาชีพหลักเลยครับ
เป็นอาชีพหลักหลังจากเขาเขาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปพร้อม
ครับ ครับต่อไปก็ที่พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วครับให้ได้จัก
เออพัฒนา
สิบยี่สิบตัวขึ้นไปปีนี้ก็ได้สิบเอ็ดแล้วปีต่อไปก็ที่เลาะยี่สิบตัวแล้วครับอันนี้
เออ ปีนึงก็ให้ลูกบ่ต่ำกว่าสามตัว
<laughs> ครับ ครับสามสี่ตัวไปครับปีนี้ก็คงสีหลายอยู่แล้วครับมีแม่พันธุ์อยู่ไป
อืม อืมครับ
แม่นางขึ้นมาใหม่อีก
ควายมีแต่ตัวอ้วนๆเนาะครับ
ครับ
พี่ๆเลย
แล้วก็บ่แคะดอกครับไว้จับได้ครับ
อืม
จับใบได้
จะเป็นอีกอาชีพหลัก
ครับ
อีกอาชีพหนึ่งเนาะครับพี่น้อง
ครับ สองตัวนึงก็ออกไปกินยาพุ่นแล้ว
สำหรับ คนอีสานเฮาเกษตรกร
ครับ
เพิ่นจะยึดอาชีพนี้ เป็นหลัก ก็บางคนเพิ่นก็ เลี้ยง เลี้ยงแบบว่า เป็นอาชีพก็ได้บางคนเพิ่นจะเลี้ยงอนุรักษ์
ครับ
เป็นควาย
แม่นครับอนุรักษ์ควายไทยไว้ครับ
ควายไทยไว้ อืม
แม่น ผมเลยแต่ว่าผมเลี้ยงเป็นอาชีพเลยครับ
เรียกเป็นอาชีพหลักเลย
ครับแม่นครับ
อืม บ่ได้ขัดสนเนาะครับเนาะ
ครับ
ลางคนเพิ่นก็ เลี้ยงไว้บัดทีนี้หาหาอยากลงทุนอิหยัง
ครับ
เงินบ่พร้อมเพิ่นก็ได้
ขายไปเตี้ย
ได้เออปล่อยออกไป
<laughs> ครับปล่อยออกเลยก็ได้ใส่
เออหาเงินมา ลงทุน
<laughs> ครับ
ลางคนก็ส่งลูกเรียนเด้
ครับ
ผู้เฒ่าสมัยก่อนเนาะ
แม่นครับ
เลี้ยงควาย เลี้ยงควายเลี้ยงงัว ส่งลูกเรียนเป็นข้าวซุมื้อนี้ เป็นลูกไง
ครับ
ก็ได้จากควายจากงัวนี่ล่ะ อาชีพหลักเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่แม่นมีแค่เลี้ยงควายเนาะครับเนาะหลานเราก็
ครับ ขายหญ้าครับครับ
ขายหญ้าพร้อมพี่น้อง
ปลูกหญ้าครับต้องการกับท่อนละบาทครับถ้ามารับเองกับท่อนละห้าสิบตังค์ครับ
เป็นหญ้าอิหยังครับน่ะ
อันนี้หญ้านี่เปียแค่ อันนั้นนรกจักรพรรดิต่อไปก็นี่เปียปากซ่องต่อไปกับหญ้าหวานครับ
โอ้มีหลาย
ครับหลายอย่างครับ
หลายอย่าง
ครับ
อืม
คันเอาแต่อย่างเดียวเลย
อืม
งัวควายมันสิเบื่ออาหารครับ เบื่อหญ้าต้องปลูกหลายๆอย่างมื้อนี้กินหญ้านี่มื้อนี้กินหญ้าอันนี้ไปหลายๆหญ้าครับหลายๆอย่าง
โอ้ อืม นี่ก็อีกเกร็ดความรู้หนึ่งเนาะครับเนาะพี่น้อง
ครับ แม่นครับ
ลางเทื่อเราให้กินแต่หญ้านี่
ครับ
มันก็เบื่อเป็นคือจั่งคนนั่นล่ะ
คือยังคนนะครับ
<laughs>
<laughs> กินได้ทอดไข่ซุมื้อลองเบิ่งนะครับ
เออแม่นอยู่ ควายเราก็เปลี่ยนอาหารกินเป็นคือกันครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งควายพันธุ์งามเนาะครับเนาะควายใหญ่
ครับ
เป็นควายสายพันธุ์พัฒนาครับพี่น้อง
ครับสายพันธุ์พัฒนาซื้อน้ำเพิ่นมา
ท่านได้นำเขามาได้ปีกว่าสองปีแล้ว
ครับได้สองปีพอดี
มาเบิ่งทั้งปีเลย
ครับ สูงเกือบร้อยห้าสิบพุ่นแล้วครับ
โอ้ตัวใหญ่อีหลีเลย
ครับ แต่ว่าพอได้เอาพ่อพันธุ์ดีๆมาทับอยู่
โอ้
<laughs> เอาคอกของเจ้าของทับร่องเบิ่ง
โอ้
ครับกัน
สวงเต็มจื้อเลยครับพี่น้อง
ครับ พี่นาค่อยเดี๋ยวอันพันธุ์ดังๆคือเพิ่นยังเก่าเจริญยังมาค่อยมา
เออเก่าเจริญแน่
ทับครับ บีกูไทยซุ่มยังครับแม่นครับ
อุดรเออ ครับนำโชคอย่างเงี้ย
เพิ่นดังๆ ครับแม่น
สายพันธุ์ใหญ่ๆมาก
ครับ ปีนี้เอาเอาคอกเจ้าของลองเบิ่งก่อน
ลองผสมลงมึงเนาะ
<laughs> ครับ นี่แหละครับ ในลูกมามาแต่น้อยๆติดมาน้ำเพิ่น
ติดมานำ
ครับ เพิ่นก็บ่
ได้มาเท่าไหร่ครับ
ผมเอามาแปดหมื่นเนี่ยครับ
ได้มาแปดหมื่นได้ลูกมานำพร้อม
ครับ ครับแม่น
ได้ลูกมาแต่ลูกก็แต่น้อยพุ่นละเนาะนี่เนาะปีลูกก็ใหญ่มาแล้ว
ครับลูกผมก็ออกได้ประมาณเดือนกว่านี่นะครับ
อืม
ครับ ครับผม
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งไทยเนาะครับเนาะ
ครับ ลูกกินนมมันก็จะจ่อยจักหน่อย
โอ้
<laughs> ครับ
ท่านได้เศร้านมบ่ครับ
บ่ครับมัน
ท่านได้เศร้านม
ครับ พูดแล้วรอเจ็ดแปดเดือนมันค่อยเศร้า
ยังบ่จอยนะครับ
ครับ
อ้วนดีอยู่ สวงยังเต็มเต็มเลยอยู่
ครับ
แต่ว่าเลี้ยงกล้วยได้ดีที่สุดเลย
ครับ
กล้วยมีแต่ตัวล้วนพี่น้อง
ครับ
อาชีพหนึ่งครับพี่น้องก็พี่น้องก็ผู้ใดสนใจก็สามารถเลี้ยงได้เด้อพี่น้องอยากได้คำแนะนำ
ครับพร้อม
หรือหยังก็โทรเข้ามาได้ครับสอบถามได้เพิ่นเลี้ยงจังใดเพิ่นให้อาหารจังใดช่วงนี้ยามนี้ก็เฮาก็ให้เป็นเป็นยา
ครับ ครับหญ้าหญ้าที่ตัดนี่ครับนี่
ยาที่ตัด
ครับ เขาห่ม กับหญ้าธรรมชาติปล่อยน้ำมันนี่แหละครับ
เลี้ยงบ่ยากแม่นบ่ครับนะ
บ่ครับบ่ยากเลยครับเลี้ยงให้ก่อนที่เลี้ยงก็ต้องมีหญ้าไว้เสียก่อนครับ
เออ
ประการแรกปลูก
ต้องมีสถานที่ว่าซั่น
ครับสถานที่ปลูกหญ้า
หนึ่งสถานที่
ครับ
สองต้องมีหญ้า
ครับมีหญ้าเลยสำคัญเลยครับหญ้า
หญ้าเสริม อืม
ไร่หนึ่งก็จะมาได้สี่ห้าตัวครับหนึ่งไร่
ไร่หนึ่ง
ครับไร่หนึ่งต่อสี่ห้าตัว
โอ
ปลูกต่อ
้
ครับ
สามารถเลี้ยงได้สี่ห้าตัวเลย
ครับผมสี่ห้าตัว โดยประมาณ ครับ
พื้นที่ของนานมีเท่าใดครับนี่จากไร่
มี
เลี้ยงควาย
ยี่สิบกว่าไร่ครับ
ยี่สิบกว่าไร่เอาปลูกหญ้าจากไร่
ครับ ปลูกหญ้าอยู่ประมาณสี่ไร่ครับ
ปลูกหญ้าสี่ไร่
ครับครับ อันนี้ก็ติดสองไร่สามสี่ทั้งเทิงอีกครับ นี่นะครับ
เลี้ยงควายอาชีพเสริมพร้อมขายได้ขายหญ้า
ครับ ครับขายหญ้าพร้อมครับ
<laughs> ครับผู้ใดอยากได้หญ้าเด้อพี่น้อง
<laughs> สนใจก็ โทรมาสอบถามนะครับเบอร์
ครับโทรสอบถามก็ได้เดี๋ยวเบอร์โทร
เบอร์โทรก็
ของเบอร์โทรเบอร์ใดครับน่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด สี่สองห้าหกสองเก้าห้าครับผม
ครับนี่แหละครับเป็นเบอร์โทร
ครับ
นี่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเบอร์โทรน้าอันโดยตรงเลย
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวหนุ่มน้ำมนต์เสียวไว้ถ่ายคลิปอีก ทีนี้เบอร์โทรไว้ถ่ายคลิปอีกเนาะครับเนาะ ผู้ใดต้องการงานใด
ครับครับ
โทรมาหาเราได้ครับเรามีสุญญาเลยมือ <laughs> เออครับเดี๋ยวไปเบิ่งหญ้าเนาะครับเนาะพี่น้อง
ครับ ครับไปเบิ้งก็ได้ครับอยากเบิ้ง เพียงหญ้าลองมึงก็ได้ครับ
เบิ่งหญ้าเฮา
ครับ ตัวนี้ก็ที่เป็นเนเปียแคะครับผม อันนี้นรกจักรพรรดิครับ
ครับอันนี้แม่นบ่ครับนี่
ครับอันนั้นเนเปียแคะ
เนี่ยเปีย
เนเปียแคะมีแล้วครับเนเปียแคะแบบนี้ก็แม่น
โอ้ ปลูกซับกัน
ครับ ผูกซับกันลองมึงก็สิครับ
ต้นสูงๆนี่เลยครับ
อันนี้นรกจักรพรรดิว่าซั่นครับ
อันนี้นรกจักรพรรดิอันนี้ก็กินดีคือกัน
ครับ ครับกินดีกันแต่ว่ามันสิได้บดนะครับตัวนี้
มันต้นอ่ะโอ้มันเป็นลำเนาะครับเนาะ
ครับ มันเป็นล่ำมันสิได้บดบ่ดีปานใดอันนี้เนเปียแคะครับ
ใส่เครื่องบด อันนี้เนี่ยเปียแค่
ครับตัวนี้เนเปียแคะนี่สิบ่ได้บดครับนี่
อืม
อายุสองเดือน
เป็นลำเลยบ่ครับ
ครับสองเดือนมันก็ยังทำนี่อยู่ครับเห็นบ่โหนะครับงามความงาม
โอ้
ตัวนั้นมัน อย่างเนเปียปากซ่องครับ
สูงๆเนี่ย
ครับปากซ่องผมใส่ปุ๋ยแง่จังน้อยก็งามขึ้นแล้วครับ
งาเดี๋ยวกันนะ
นี่แต่ว่าแนะนำอยากให้ขันบ่อยากบดค้านบดก็เอาเนเปียแค่ครับหญ้าหวานครับ
อืม
พระเอกของเราก็คือหญ้าหวานครับ
โอ้ยาหวาน
ครับ
ยาหวานปลูกอย่างหลายเลย
กินดีครับ ครับผมก็ที่ขยายตัวนี้ออกอีกเยอะ
ครับ
ครับหญ้าหวานปลูกปลูกหลายเลยครับหญ้าหวาน
มาเลยครับพี่น้อง
ครับนี่ครับ ครับปลูก
ยาหวาน
ครับ
เขาขายทุกยาเลย
ครับขายทุกหญ้าครับ
ครับ
นี่ครับ นี่ก็หญ้าหวาน
ส่งให้พร้อม
ครับส่งไปรษณีย์พร้อมครับ
ส่งไปรษณีย์พร้อมบ่ครับ
แมนครับท่อนละหนึ่งบาทครับผม
พันละบาท
ครับ
พี่น้องเป็นเป็นยาหวาน
ครับ
ยาหวานอิสราเอลมันบ่ครับนี่นะ
ครับหญ้าหวานอิสราเอลครับนี่ฝุ่นหอดฝุ่นเบิดแล้วครับวันสองไร ครับ
อยู่ที่สองไร
ครับ นี่แหละครับ แล้วก็ทั้งเทิงกับหญ้าธรรมชาติอันแล้วก็หญ้า ลูซี่กินนี่
โอ
ครับกำบ้าครับทั้งเทิง
้
ปลูกหลายอย่างครับ อันนี้ก็ตัดขายเพิ่นไปเมื่อเช้านี่
โอ้
ครับ แต่กอดีครับนี่ต่อที่สามแล้วครับนี่ ต่อสามขึ้นมาครับผมนี่
งามงามพี่น้อง
งาม หญ้านี่ได้ ไร่หนึ่งบ่ต่ำกว่าหาหกตัวแล้วครับนี่ เลี้ยงได้หลาย
อืม
มันมันให้ใบดีครับ โปรตีนสูงครับตัวนี้สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับอย่างต่ำสิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอินที่มีประมาณเจ็ดแปด
ว่าให้อาหารดีกว่า
ครับ
ส่วนมากคนก็นิยมอันนี้เนาะ
ครับนิยมตัวนี้แหละครับ
นิยมตัวนี้
โปรตีนมันสูง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย ครับ อันนี้ก็แผงโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำขึ้น <laughs> ใส่แผงโซลาร์เซลล์ครับ
ใช้ไฟฟ้าเนาะครับพี่น้อง
ครับผม
ใช้แผงโซลาร์เซลล์อีกต่างหาก
ครับ ใส่ซัมเมอร์เลยแบบนี้ครับ ปั๊มน้ำมาใส่แผงครับ
อย่างดีเลย
โหดให้มันย่ำแรงครับ
นะครับเนาะ
ครับ นี่ย่ำแรงครับ
ครับพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะผู้ใด ชื่นชอบแล้วผู้ใดเบิ่งแล้วก็คิดอยากเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ อาชีพนี้ก็ยึดเป็นอาชีพหลักได้ดีที่สุดแล้วครับ
ครับ
ในช่วงนี้เศรษฐกิจจั่งซี้เนาะ
แม่นครับ
ครับคือว่า ซื้อมาแล้วเราบ่ขาดทุนแน่นอนล่ะผมว่า
บ่ขาดทุนครับ
อืม
มีแต่กำไรแล้วครับ
อืม เราเลี้ยงให้ดี
ครับ เลี้ยงให้ดีเอาใจใส่จักหน่อยให้มันอ้วนมันพี่
ใจใส่ให้มันอ้วน
ว่ามัน
อย่า
จอยแกะแบกขาดหญ้าขาดสาร
บ่ แม่นได้มาแล้วอยาก
อาหาร ครับ
<laughs> อยากเลี้ยงจั่งใดก็ปล่อยตามกระเยิมมันบ่รู้ว่ามันสิกินอิหยังแหน่ติ
แม่น ครับ เบิ่งทั้งเทิงอยู่บ่หญ้าอีกอันนั้น
ไปเบิ่งทางเทิง
ครับผมมีหลายอย่างครับทุกวันลู่ซี่กินนี่นั่นแหละครับให้มัน
ครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ่ง
ให้มันกิน
ทางเทิง งานพามาเบิ่งหญ้าเนาะครับเนาะเราปลูกหญ้าไว้ อันฝั่งทางนี้ก็เป็นบ่แม่นหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เขา
ข้าวครับ
เขาวัน
อันนี้ทุ่งนา
นี่หญ้าที่คล้ายๆเขาครับ
เออครับ
<laughs> นี่เบิ่งเอา
เดี๋ยวเบิ่งว่ามันข้าวไหม
ครับซื้อมันมันก็หญ้ากำบ้านะครับเนี่ย
เออครับพี่น้อง
กำบ้าครับ
นี่เป็นหญ้ากำบ้าว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
คือจั่งต้นข้าวนี่แหล้วเนาะ ผมว่านว่านข้าวไว้ไหม
ครับ <laughs>
เป็นตะกล้วยกินดีเลย
ครับกินดี
อันนี้เฮาอั่นใส่เครื่องตัดให้บ่ครับน่ะ
แม่นครับตัดไปให้เลยครับลางเทื่อผมก็ข้านผมก็ปล่อยเขาคือบางหัน
ปล่อยเล่นบ่
ปล่อยใส่เทิงๆ <laughs> ข้านตัดปล่อยใส่ได้ประมาณสามมือกับเบิดเลย
โอ้
<laughs> สามสี่มือ นี่ผม
กินดีปะยังวะ
ครับเกินแปดเลยนี่เห็นว่า <laughs> ปล่อยใส่อันนี้อันนี้สวีทจัมโบ้นี่เบิดแล้ว
โอ้คนละอย่างกันบ่ครับ
ครับคนละอย่างอันนี้สวีทวีทจัมโบ้อันนั้นกัมบ้า
โอ้
อันนี้ลูซี่ครับ
เป็นลูซี่
ครับ
เป็นลูซี่ ท่านใดครับ
หญ้า หญ้าเป็นเมล็ดคือกันนะครับว่านเอา
โอ้
พันธุ์ลูซี่ครับนี่
พันลูซี่
ครับผม
แต่เราปลูกหญ้าอยู่นี่ก็หลายพันเนาะครับเนาะ
ครับนี่แหละ
หาพันบ่ครับน่ะ
ครับประมาณนั้นแหละอะไร
หาพัน
ที่หาพันธุ์ชนิด
เอ้าอิหยังอะนะครับน่ะ
อันนั้นทางตัวครับผมเอามาเลี้ยงไว้
ไปใกล้ได้บ่น่ะ
ก็ได้จักน้อยอยู่ครับ
บ่ได้บ่ไป
มาที่ทำนี่ละได้อยู่ทำหวบมานี่ก็บ่เป็นหยัง
โอ้
ครับ มาทำนี่ละ เลี้ยงไว้ว่าเป็นหยังอยู่ซ้ำนี่ก็ได้ เราบ่ได้ไปใกล้ไปสู้ทางมันบ่เป็นหยังหรอกครับ
โอ้ครับ
นั่นแหละเลี้ยงไว้สองห้างสุปีก็เลี้ยงเลี้ยงไว้หลายอยู่ ปีนี้บ่มีเวลาปานใด
ฝนตกมามันก็บ่เป็นหยังมันก็อยู่ซั่น
ครับว่าเป็นหยังเอาหอยไว้จังซั่นเลยครับ
โอ้เลี้ยงต่อครับพี่น้อง
ครับ จักหน่อยก็
เคยเห็นเนาะครับเนาะเห็นแต่อยู่นำธรรมชาตินำต้นไม้ธรรมชาติ
ครับ จักหน่อยผมค่อยสิไปหามาเพิ่มอีก
เออมาเลี้ยงไว้
ครับ นี่นะครับหญ้าโรซี่
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งหญ้าเขาเนาะครับเนาะพี่น้อง
หญ้าโรซี่นี่แหละครับ
หญ้าลูซี่
ครับ อยากเลี้ยงจักหน่อยความสิตายเป็นตายตายจักหน่อย
อืม มันฝนบ่ตกเนาะ
ครับฝนบ่ตกโดนแล้วสี่หามือแม่นรถ
ครับ
ครับ
พื้นที่ จากไร่กว่านะยี่สิบกว่าไร่บ่
ครับยี่สิบไร่สามงานว่าซั่นครับ
สิบไร่
ครับ
สามารถเลี้ยงควายได้อีก
ครับ
ได้อีกหลายว่าซั่น
ครับยี่สิบตัวนะครับโดยประมาณ
อืม
ครับแต่ว่าต้องปลูกหญ้าไว้ครับ
ต้องปลูกหญ้าต้องมีหญ้า
อันนี้ผม ปลูกแล้วผมเอาเขามากินก็สิเป็นจังซี่แหละมูลในปุ๋ยจังซี่ <laughs> คันตัดให้มันก็สิโป่งขึ้นมาไหมครับ <laughs> แต่ว่าทุกนั้นที่ตัดดอกครับ อันนี้ปล่อยมันเหยียดแข้งเหยียดขา <laughs> ครับ
พี่น้อง เลี้ยงควายไปพร้อมปลูกหญ้า
ครับ
ควายได้ให้ควายกินพร้อมแล้วก็
ครับ
จำหน่ายพร้อมพี่น้อง
ครับหม่องสำคัญก็คือมีหญ้าไว้แหล้วครับก่อนที่เลี้ยง
เวลาเฮาสิอั่นไปธุระทางใดเฮาก็
ครับ แม่น
ตัดหญ้าไว้เนาะ
ครับบ่ตัดกับปล่อยกินเข้าไปเลย
เออ
อันนี้ก็หัวไฟฟ้าเลยครับ
หญ้าไฟฟ้า
ครับนี่ กันไว้อย่างที่แหละมันติ บ่มาใกล้ครับ
อืม
ไฟหม้อแบตเท่านี้แหละแต่ว่าใส่หม้อแปลงเอา
อืมครับ
ครับผม
บ่ให้มันนั่นมันเนาะ
ครับ
คันเฮาสิล้อมรั้วมันก็สิโอ้
โอ้งบหลายหมดเป็นแสนหมดแล้วครับ
ใส่อีก
<laughs> ลักหัว <laughs> ผมก็เลย บ่ล้อมเลยเอานี่เลยครับ
เออใส่แบบนี้
ครับนี่แหละคือต้นเขาอันนี้ผมก็บ่ได้ตัดร่องมึงอยู่
อืมครับ
มันยาวกว่านี้จักหน่อยก่อนซั่น บ่ได้ใส่ปุ๋ยฝนลงอีกวันนี้ค่อยสิหว่านปุ๋ยใส่อีกครับ
ต้นหญ้าละ
ครับ น้ำครับ คือต้นเขาอีหลีผู้ใดมาว่าว่านเขาให้กล้วยกล้วยว่าว่าซั่นครับ ต้นหญ้า พอปลูกอยู่ครับอันนี้เดี๋ยวพันธุ์มันไว้ร่องมึงอยู่จากเครื่องอยู่ ไฟนี่มันสิไว้
เอาให้ควายกินจักเทื่อไปครับเนี่ยนะ
ยั่งครับ
ยังมันบ่
ครับไม่ได้เอาให้กินอยู่ครับ แต่ว่ามันลอยกัดอยู่ <laughs> ไม่หน่อย มันหลอดเข้ามาได้
อืม
มันกินดีอยู่ตัวนี่วะ
ไปพี่น้องไปโฮมเนาะครับ
ครับ ฮ้อนแล้ว
เดี๋ยวไปสอบถามหน้าอีก <laughs> ฮ้อนครับ อยากฮ้อนนะครับ ไปสอบถามนะ
ครับ
นี่มาสอบถามเปิดราคาเนาะครับเนาะ
ครับ
ช่วงสุดท้ายของรายการ <laughs> เออครับพี่น้องเพื่อนอยากสนใจ
ลองถามรา ครับลองถามราคาเบิ่งบ่ ครับตัวนี้อยู่ประมาณสี่สิบห้าแล้วครับนี่
สี่สิบห้าครับพี่น้อง
ครับโดยประมาณ
อืม
ครับตัวร่องกันลงมาได้ประมาณสี่สิบห้า
เป็นสี่สิบห้า
ครับ
งัวแม่เนาะครับเนาะ
ครับควายแม่ครับ
มีทองพร้อมมั้ครับ
ครับท้องพร้อมครับ
อืม
ท้องประมาณตัวได้สี่เดือนนี่แหละครับ
สี่สิบห้า
ครับ
ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่สี่สิบห้าครับพี่น้องสนใจก็ ทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทร
ครับท้องเรียบร้อย
อยู่ใต้คลิป อืม
ตัวนี้อยู่สี่สิบนี่ครับโดยประมาณ
ตัวนี้สี่สิบ
ครับ ท้องแล้วครับสองเดือน
ท้องสองเดือน
ครับ ตัวน้อยนี่ก็บ่ได้เปิดหรอกครับคันเปิดก็อยู่ว่างสามสิบแหละครับนี่
เออ
ครับ
อยู่ราคาประมาณราคานี้
ครับประมาณราคาสามสิบนะครับตัวนั้นก็อยู่สามสิบห้าครับโดยประมาณ
ตัวเหลืองๆพุ่น
ครับแมนครับ ตัวทองทอง
อืม ตัวนั้นก็เป็นงัวแม่
ครับ
กล้วยเป็นกล้วยแม่เนาะ
ตัวเทิกนี่เจ็ดสิบเนี่ยครับ
ตัวเทิกนี่
ครับ ปีกายนี่เพิ่นมาให้หกสิบห้าครับ
ปีกายเนี่ย
ครับ
มีผู้มาให้ราคาแล้ว
ครับหกสิบห้า
หกสิบห้า
ครับ
ก็เลยยังบ่บ่พร้อมที่จะปล่อย
ครับคันแม่นปล่อยก็ปล่อยเจ็ดสิบเลยแล้วฮอดปีนี้
เออ ครับ
ครับเพิ่มมาจากหน่อย
การเรียนดี
ครับ ตัวนั้นห้าสิบครับตัวนั้น
ตัวนั้นห้าสิบแล้วครับ
ครับ ท้องแก่แล้วครับเจ็ดเดือนโดยประมาณครับ
โอเคแล้วใกล้ใกล้คลอดแล้ว
ครับ ครับ ใกล้แล้ว ห้าสิบ
ตัวนี้ห้าสิบเนาะครับเนาะพี่น้อง
ครับ ให้ลูกงามนี่เราลูกมันนะครับ
เออให้ลูกดี
ครับลูกมันตัวแม่นางตัวแรกครับตัวเทิกไงเนี่ยครับ แม่ มันให้ลูกดีให้ลูกงาม ครับ
อืม ครับตัวนี้ห้าสิบบ่ครับ
ครับ
ตัวนี้ห้าสิบครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้มาเปิดราคาเนาะครับเมื่อคอกเลยมื้อนี้
<laughs>
ครับกล้วยเรามีแตะตูอ้วนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ตัว
ก็
บ่มีตัวจ้อยดอกครับ เบิ่งเอาโลดครับ <laughs>
เราเลี้ยงกล้วยได้ดีที่สุดเลย
ครับ
อ้วนทุกตัวครับพี่น้อง
ให้อาหารเพียงพอมันอ้วนโลดดอกครับ
อืม
เอาใจใส่มัน
นอกจากหญ้าแล้วหน้าให้อิหยังอาหารเสริมเลยครับ
บ่มีครับ
บ่มี
ครับมีแต่ตัดหญ้าอยู่นี่ให้กินครับ
หญ้าล้วนๆมีแต่หญ้าเราปลูก
ฟางมันก็เบิดแล้ว อั่นเฟืองอิหยังก็เบิด เบิดแล้วครับ <laughs> ก็เลยกินแต่หญ้าคือเก่าครับบ่มีรำมีหยังคือเพิ่นหัวอาหารคือเพิ่นดอกครับ
อื ม เราบ่ต้องลงทุนหยังหลาย
ครับ ครับ แต่หญ้าล้วนๆเลยครับ
อืมไปครับ
นี่แหละครับ
ไปเบิ่งทางพุ่น
กินแต่หญ้าก็อ้วนคือกันได้แล้วครับ อันนั้นบ่ได้เปิดดอกครับ เพราะว่าเป็น
อืม เออครับ
ควายพันธุ์เอาไว้
เออเรา
เอาลูกมันจักสองสามตัวกันครับ
อนุรักษ์ไว้เราถ้าเบิ่งลูก
ครับ แม่น
อืม
ครับ นะครับ ใหญ่สูงมันร้อยเกือบร้อยห้าสิบพู้นล่ะครับ สี่สิบแปดพู้นล่ะครับ
อืม
ถึงห้าสิบ
ครับมื้อนี้ก็ได้คลิปนี้นะครับฝากพี่น้องเราเนาะร้านเราก็ได้เปิดราคาแล้วครับโอ้หลายตัวผู้ใดเบิ่งอยู่ในคลิปแล้วภาพมันอาจสิบ่อั่นบ่คือจั่งภาพจริงเนาะบ่คือจั่งเราอั่นเข้ามาเบิ่ง
แม่นครับ
เห็นกับตาโลด
ครับ มาเบิ่งเอาโลดติ <laughs>
เออ ครับผู้ใดสนใจก็เข้ามาได้เด้อครับเด้อโทรมาก่อนก็ได้
ครับ
มาหาน้าอันเราเบิ่งในวิดีโอมันอาจสิเพี้ยนๆบ่จุใจคือจั่งเบิ่งมาเบิ่งกับตาโลด
ครับ เบิ่งกับตาโลด มาเบิ่งวิธีหญ้าพร้อม มาเบิ่งหยังพร้อม
เออ
อยากปลูกอยากเฮ็ด
หาอยากได้หญ้า
เบิ่งเอาโลด <laughs> ได้ควายได้หญ้าไปพร้อมแล้ว
<laughs> ได้ควายได้หญ้าไปพร้อม ครับมื้อนี้ก็ได้คลิปนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะพี่น้อง
ครับ
ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณนานเด้อครับ
ครับครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ <laughs>
ครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามครับมื้อนี้หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำกะขอลาแค่ส่ำนี้ละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะสวัสดีครับ